ยินดีต้อนรับสู่ร้าน Nanashop เลยนะคะ เปิดแล้วนะคะ เชิญลูกค้าคนแรกเลยค่ะ วันนี้นานาจะมาทำเป็นบทบาทสมมติแม่ค้ากันนะคะ
ไหน present ร้านสิคะ
ร้านนะคะข้างหน้านะคะจะมีเป็นชั้นวางของเอาไว้ขายนะคะอันนี้ไม่ได้ขายนะคะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่นะคะ
ทำเองเหรอคะลูก
ใช่ค่ะทำเองหมดเลยค่ะ อันนี้ห้าบาทค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
ก็นี้จะเป็นสกุชชี่เหมือนกันค่ะ
อู้ อันนี้ก็ทำเองเหรอคะ
ค่ะ อันนี้ห้าบาทเหมือนกัน
ค่ะอ่าแล้วอะไรต่อคะ
ข้างล่างจะเป็นสกุชชี่แต่ว่าสิบบาทนะคะ
อ๋ออันนี้ก็ทำเองเหรอลูก
ค่ะ
เก่งจังเลยลูกไหนมีอะไรอีกคะ
อันนี้เป็นสกุชชี่หนังสือนะคะ อันนี้สิบบาท อันนี้ก็สิบบาทนะคะ ซื้ออะไรดีคะ อันนี้ห้าบาท อันนี้สามบาท อันนี้สองบาท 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 อันนี้ห้าบาท
อันนี้
อันนี้ไม่ได้ซื้อ อันนี้ไม่ได้ขาย อันนี้ อันนี้สิบบาท อันนี้สิบบาท อันนี้สิบบาทข้างล่างสิบบาทหมด
ไม่มีอะไร
จะซื้ออะไรไหม อันนี้สิบบาท เย้
ได้อะไรอ่ะมันเป็นถุงสุ่มลาบูบูอ่ะเจเจ๊ทำถุงสุ่มมาขายอุ๊ยตื่นเต้นไหมอุ๊ยตัวอะไรอ่ะ
เย่
ได้ secret
ว้าวได้ตัว secret
แต่งตัว
ไหนโชว์สิมันเจเจ๊เขียนว่าอะไรคะ
ชุดอยู่ไหนอะจี
หืม
Secret
เย้ไหนโชว์ของซิไหนเป็นยังไง
เจ๊แล้วชุดมันอยู่ไหนหมด
ไหนเจเจอธิบายสิคะว่ามันเป็นยังไงวิชอบไหมครับมาวินตัวนี้มาวินซื้อมากี่บาทครับ
กระเป๋าหญิง
สิบบาทใช่ไหม
นี่มันมีชุดมาให้ด้วยนะ secret
ว้าวได้ตัว secret
นี่ชุด
เย้ชอบไหมครับมาวินซื้อมากี่บาทครับ
ซื้อมาสิ
สิบบาทว้าว
เดี๋ยววันหลังนานาจะพาทุกคนไปเปิดร้านค้าจากกล่องกระดาษใหม่นะคะ บ๊ายบาย